ปืด เอามา ปาด มานแล้วมื้อนี้อย่าจุ่มดูหลาย <laughs> ปาดพี่น้องปืดตัวเดียวกินอิ่มสองคนตัวนี้
ปลาปิ้งปลาปิ้ง
บ่เบิดซ้ำพุ่นแล้ว
โอ้ยใหม่ซะเนาะเมียมกาบินความ <laughs> เอาไม่ไหม้มันเมียนนี่เหลีย กาบินความแล้วพี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีตอนค่ำๆเนาะจ้า
มามา
มืดแล้วมื้อนี้ <laughs> สิไปตึกแหเนาะจ้าน้ำลงบ่รู้ว่ามันสิมีปลาคือเก่าบ่เนาะจ้ามันสิคือตอน น้ำขึ้นบ่ ไปเบิ่ง จักแม่นปลาหยังดอกสองเที่ยแล้วเดะ สอง
เอาบริเซ็ตเงี้ยดู
ปลดละติปานโอ้ย
ป่าห้องว่ะ ป่าห้องไม่โอ๊ตอยู่ นั่นตัวนึงเฮ้ย
อยู่บ่ล่ะอ้ายฮะฮะ ปลาหยังล่ะ
ปลาเขาฟังปลาเขาฟัง
ก็ยังว่าปลามันอยู่ฝั่ง
ว่าของเล่น
อืมของเป็นเรื่องธรรมชาติ <laughs> นานนาน นานสามสี่ห้าอุ้ย มันหลายตัวอยู่ติ
มาอยู่
อืมปลาดปลาคุยล่ามไง
ไปยังรับไง
ปลาด ตัวนี้ก็บ่น้อยเด้นี่ก็ได้
เออนี่แหละซึ่งมันจับจับ
อืม โอ้ยสี่ห้า ห้าตัวโอ้
มันมันมัน
มานแล้วมื้อนี้
เอาเก็บปลา เต็ม เรียนมา
เอ
มันบ่เต็มโคกโคก
เขาบ่คึกคักซื่อๆเอ้าได้ปลากดตินี่กดให้ตัวเนี้ย ปลากด
ปรากฏปรากฏ
ได้สี่ตัว
สี่ห้าตัว
อืม
บู๊ยมันกินยังนี่ <laughs> ท้องไข่ของโป่งเลย กดปรากฏ
ได้สี่ไร่
เอ้า เก็บปลา
มันแล้วมันแล้ว อุ้ยคือข้างเฮ้ย โอ้ยเนาะ เอาออกเด้อ
โอ้บักหอยหน่อย
มึงหอยลงบ่ทันน้ำ <laughs> จักสิเหลียซ้ำใดเด้อพี่น้อง แหของคัก จะว่าได้ฮื้อเอาแต่แห
ปลาออกปัด
ปลาหลายๆ <laughs> เออลงไปงุ่มที่แรกว่าว่า
เว้ยหอยไหม
ปลาบักหลายเอาสร้างมัน เฮ้ย ด่างเขาเจ้าบ่กู้ บานนี้มาของกันไว้กับไม้ไผ่
ถึกปลาตองหน่อย
ปล่อยมันไปใหญ่ซะ มันสิตายก่อนเอามันไปไกลๆ ไปไปเพีย ใหญ่มากจังสิมาเอา <laughs> มันหยังอ่ะ
โอ้ หมานอยู่เด้อสิบอกให้
ใช่ล่ะ คือบ่เห็นปลา ใส่ปลา แหเสียงปลา
เอ้าแสดงว่าออกตัวหนึ่งนี่นี่คุยล่ำ
แหเสียงปลา
โอ้ยปลาคุยล่ำออกตัวหนึ่ง
ปลาตัวใหญ่
นี่แหละตัวรุ่นนี้มันออก
โอ้เนาะ
น่าเสียดายเลย เหียของ มันบ่เข้าเผามันออก
เออ มันบ่อยู่ในผ้า
อืมมึงบักหอยก็ได้บักหลายนึงบักหอย
เป็นแบบนี้งุ่มไปพร้อมต้อง
แม่นคันเฮางุ้มพ่อเฮาจับเอาลวด
กำเอามันโลด เพราะว่ามันของ
เออมันของแล้วมันบ่เข้าเผาแหม
ยามใดก็ยามนั้นเก็บปลากันบัดนี้
เอาเก็บปลาเก็บปลา
งาม
บ่เคยของ
<laughs> คือบ่เคยของจักเที่ย โอ้ แหเสี่ยงปลาเด้อ
ปลาจอก
ปลาจอกน้อยติวะ
มีสี่ห้าตัวอยู่
ปลาเก อีกอีกตัวนึง นะ ทำนี้ก็เอาละ มีแต่หญ้าแท้บุ เหล่าหญ้าเอาเลย จักตัว แหเสี่ยงปลา
บ่เตียงแล้วมันบ่ได้
<laughs>
มื้อนี้บ่ปานใด
ปลาคุยลาม
เป็นน้ำมืออยู่ ต้องมีป่าแต่ว่าป่าบ่ถือ
เนาะ ปลาห้องอดๆอยู่
ป่าห้องรถแต่ว่าป่าบ่ถือแห มันป่า
เด็ดตัวหนึ่ง
ป่าบ่
เอ้า
ลูกแหคือขึ้นมาจั่งซี้
ลูกแหคือขึ้นมาจั่งซั้น เป็นตาข้องแท้ มันข้องอิหยัง
อืมจัก ของไม่
อืมเห็นปลาปลาสองตัวดิ อืม ปลาเจสองตัว
หิวหิวประมาณ
อืมก็สิพอได้กินอยู่ดอก
ไป
โอ้ย มันสิไข่อยู่
ปลาปิ้ง
<laughs> ตอนน้ำขึ้นมีแต่ปลาทอด ตอนน้ำบกมีแต่ปลาปิ้ง โอ้ได้สี่อยู่เว้ย
อืม ปลาปิ้ง
ปลาคุยลามสาม อืม ปลาคุยลามสามปลาเจหนึ่ง ปิ้งกินใหม่ๆเนาะโอ้ยไข่เต็มท้องไหม <laughs> โดดแล้ว ปลาน้อยโดด
โดดสองตัวเลย
<laughs> โอ้ยเสียดายเนาะน้ำหม้องนี้บกหม้องนี้ก่อน คันว่าซั่นนี่เอ้ย ยาวโลดแล้วนี่หม้องนี้ หม้องหมาน โอ้ยปลาน้อยแตกพากๆออก ปืด เอามา ปาดหมานแล้วมื้อนี้อย่าจุ่มดูหลาย <laughs> ปาดพี่น้องปืดตัวเดียวกินอิ่มสองคนตัวนี้
ปลาปิ้งปลาปิ้ง
บ่เบิดซ้ำพู้นแหล้ว <laughs>
ปลากด
หมานแล้วซ้ำนี่หมานแล้ว
ท่านไปติดเกียร์นี่
หมานแล้วอุ๊ยบักหอยหน่วยใหญ่
โอ้หอยเชอรี่ไงจัง
เอ้าบัด
เก็บไปเก็บไป เคยตึกเทื่อนึงบ่ถือเลยบ่ตึก มาบัดนี้เป็นได
แม่มันนี่สัตว์ออกพี่เรา
นี่ <laughs> ตัวปลาพอกระเทือนติ
เออ ปลาซอยบ่ปลาซอยกับปลาเล่นไฟแล้วว่าหั่นปลาคุยล่ามแล้วว่าหั่นอันซุ่มโดดดีๆเหลียซ้ำบ่ อุ้ย
อุ้ย มันคือว่าเข่าเผา
มันสิเข้าจังได๋เจ้าของย้านตั้งแต่บ่ได้ล้าวขึ้นมาโอ้ตัวบักใหญ่หนึ่งว่าหั่น
ตกปุ๊บหนึ่ง <laughs> ปากกับคุยล่ำ ตัวซ้ำตัวเรียก
เหลือตัวเดียวคอรอ
<laughs> เอาไปยัง
เป็นบทเรียนนะคะ ว่านั่นเดี๋ยวตัวนึง
สองตัว
ปรากฏเฮือปลาหยัง
ปรากฏปรากฏปรากฏ
ได้แกง มันบ่ได้เท้าดอกอ้ายมันสิหักลงมาหั่น น้ำท่วมถึงมันแหมมัน อันนั้นแหมมันลงน้ำต้นไม้เด้นั่น นั่นต้นไม้พามันลง นี่อยู่เด้อ อย่าจุ่มดูหลายมามันสิเหี่ยอีก
โอ้เดี๋ยวปลาคุยล่ำหลายตัว
ตัวทั้งหมด
มีสี่ตัว
ปลาเจ
ไม่จุ่ม
เหียเสียงป่าเปิดหากับบ่พอ
ผลงาน
โอ้ยแต่ป่าคุยล่ามตัวยังไง
มันอยู่
มันป่าปิ้งมื้อนี่
อืมปลาคุยล่ำหลายปลาปิ้ง น้ำมันบกมันก็บ่ค่อยถือ ปลาปิ้ง ปลากดได้ต้ม
ได้ต้มส้มเด้อ
อืม สี่ตัว
พี่
อืม
สี่จังไดหุ่น
ห้าหกตัว
มีแต่ปลากดเฮือมาสองตัวนี้หน่อย
สองสี่หกหกตัว
แกงเส้นน้ำไม่สมเนาะ
อืมซุ่มนี่เอาไว้แต่ปิ้งอย่างเดียวซุ่มนี่
อืม
ปลา ซุ่มนี่คั่วไว้แต่ทอด อุ้ย สวนตัวนี้ไหม <laughs> โหดโพดตัวใหญ่
โอ้ยตัวมันออกจากกันนั่นก็บ่ตัวน้อยเด้อตัวออกจากแหน่ะ
เออ ตัว จังได๋ยังบ่เข้าเผาเนาะเสียดาย เอาเอา ครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาคุยล่ามไข่พี่น้อง คน กับผลงาน ครับเมื่อคืนเฮาไปหว่านแหครับกับบ่ อ่าได้เฮ็ดกินยามมื้อเช้าเฮาจังมาปิ้งครับพี่น้องฮอดบ้านสามทุ่ม ทุ่มกว่า ครับ พี่น้องปลาคุยลำ โอ้ยไหม้ซะเนาะแม่มกาบินความ <laughs> เอาไม่ไหม้มันแม่นอีหลี กาบินความแล้วพี่น้อง โอ้ ไฟแห้งไฟแห้ง ไข่กำลังสวดออกมาพี่น้อง ครับอ่า แล้วก็ ซุมนี้เป็นปลา ปลากด ปลาแห้งโคครับจิได้แกงหนึ่ง ครับแห้งโค นี่ก็จะเป็นซุมนี้ก็จะเอียบ อ่าทอดครับเอียบทอด เดี๋ยวพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ กับ ปิ้งปลาพี่น้อง เออพี่น้อง ปิ้งปลาน้ำกันนะครับ แม่ไข่พี่น้องเอ้ย นะ เปิดข้าวเดียว <laughs> เอาสำหรับที่นี่ก็ ลาพี่น้องครับผมสวัสดีครับ